เทคนิคในการปิดการขายฉบับมือใหม่ใช้เทคนิคนี้อาจจะทำให้คุณเองปิดการขายได้ดีขึ้นแบบ 100% นะครับคือผมมีเทคนิคการปิดการขายเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าถ้าสำหรับมือใหม่นะฮะที่ง่ายสุดแล้วก็สามารถท่องจำเป็นบทได้เลยนะครับจำอย่างนี้ก็ได้เวลาเราจะไปปิดการขายลูกค้าใครอะนะครับมันจะมาจากการนำเสนอใช่ไหมฮะมันมาจากการที่เราไปเปิดใจลูกค้ามันมาจากการที่เราตอบข้อโต้แย้งลูกค้าได้นะครับไขข้อข้องใจลูกค้าจบแล้วประมาณหนึ่งพอถึงขบวนการในการที่เรานำเสนอเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเข้าสู่การปิดการขายลูกค้าเนี่ยนะครับเราอาจจะใช้สคริปต์นะครับเทคนิคง่ายๆก็คือขออนุญาตลูกค้าเลยและเราเองเนี่ยฝึกก่อนในการเขียนแอป ฝึกเลยในการเขียนแอปเลยเช่นสมมุติว่าในช่วงที่ผมมานำเสนอแรกๆใช่ไหมครับเราจะนำเสนอเสร็จแล้วและเราก็จะเปิดอย่างเดียวไม่ปิดสักทีหนึ่งเลยผมก็เลยไม่ค่อยปิดการขายได้เลยนะครับแต่พอเราเริ่มแบบฝึกปิดใช่ไหมต่อให้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราอาจจะเริ่มแบบพอเรานำเสนอไปสักระยะหนึ่งอ่ะเราจะเอาแอปหรือว่าตัวเอกสารหรือตัวคีย์หรือ e-app ก็ได้คีย์เลยถามลูกค้าเลย ลูกค้าครับถ้าลูกค้าจะทำเนี่ยกรมธรรม์ตัวนี้ ลูกค้าเองเนี่ยนะครับอยากจะให้ผู้รับผลประโยชน์เนี่ยเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยครับฝึกเลยนะครับหรือลูกค้าอยากจะเอาเอกสารเนี่ยส่งไปที่ไหนส่งที่ทำงานดีไหมครับพี่หรือว่าให้ส่งไปที่บ้านดีฝึกเลยหรือแบบถ้าลูกค้าเนี่ยจะทำโครงการที่ผมนำเสนอตัวประกันสุขภาพตัวนี้นะตัวเงินออมตัวนี้นะครับลูกค้าอยากชำระเงินเนี่ยผ่านช่องทางไหนดีครับลูกค้ามีบัตรเครดิตไหม เนี่ยฝึกเลยนะครับใช้สคริปต์ประมาณเนี่ยนะครับคุณนำเสนอเสร็จแล้วคุณลองเอาสคริปต์เนี่ยไปปิดเลยถ้าลูกค้าปฏิเสธเราจะได้รู้นะครับแต่น้องใหม่ๆได้หลายคนเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นนำเสนออย่างเดียวไม่ปิด <laughs> คือนำเสนออย่างเดียวไม่ปิดถ้าจะปิดก็จะแบบโอ้ถ้าเกิดลูกค้าโอเคไหมครับลูกค้าสนใจไหมครับลูกค้าทำเลยไหมครับอะไรอย่างเงี้ยคืออย่าถ้าไม่จำเป็นอย่าไปพูดอย่างนั้นใช่ไหมแต่เราโยนหินถามทางก่อนนี่ถ้าลูกค้าเองเนี่ยจะทำกรมธรรม์ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับลูกค้าเองนะครับอยากจะ ลงนะครับอาชีพของคุณลูกค้าเนี่ยเป็นอะไรบ้างครับอะไรอย่างเงี้ยถ้าลูกค้าตอบ นะ ก็แสดงว่าสัญญาณมี แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่ตอบเดี๋ยวก่อนนะน้องอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้รู้นะครับว่าลูกค้ายังไม่ซื้อใช่ไหมไม่ใช่นำเสนอเสร็จอย่างเดียวแล้วก็เป็นไงครับแล้วก็โอ้โห พอลูกค้านั่นนี่นู่นนะครับก็ต่างคนก็ต่างกลับผมเจอมือใหม่ๆแบบนี้เยอะมากผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะในช่วงแรกๆก็เป็นอย่างนั้นนั้นลองเอาทริคนี้ก็คือโยนหินถามทางไปก่อน ว่าถ้าลูกค้าจะทำนะลูกค้าอยากจะทำแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าอยากจะให้รับเงินปันผลเนี่ยแบบไหนดีครับแบบบัญชีไหมฮะหรือว่าแบบเช็ค <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือลองโยนหินถามทางถามลูกค้าก่อนว่า feedback ลูกค้าเนี่ยเป็นยังไงไม่ใช่นำเสนอเปิดใจทั้งวันหนึ่งก็ไม่ปิดการขายสักทีหนึ่งเอาทริคนี้ไปใช้ได้เลยนะครับส่วนใครที่มองว่า